ตอนนี้นะครับยังเชื่อว่าแป้งนาโนดนั้นอยู่บนเทือกเขาบรรทัดครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังระดมกำลังปิดล้อมพื้นที่นอกจากตำรวจแล้ว ยังได้รับการช่วยเหลือนะครับจากกำนันผู้ใหญ่บ้านในอำเภอฝ่ายปกครองแล้วก็พรานในพื้นที่ด้วยครับ ช่วยกันจับตาปิดล้อมแต่ตัวเสี่ยแป้งจะมีชีวิตอยู่หรือไม่นั้นนะครับเจ้าหน้าที่จะต้องเดินหน้าพิสูจน์ทราบให้ได้เสียก่อนครับ ซึ่งขณะนี้ยังไม่พบหลักฐานว่าเสี่ยแป้งนั้นหลบหนีออกจากพื้นที่ครับ หรือลงมาขอข้าวกินชาวบ้านเพราะว่าในป่าก็ยังมีอาหารอยู่ รวมทั้งเสี่ยแป้งก็มีความชำนาญในพื้นที่ป่านี้มานานด้วยเพราะว่าเดินขึ้นลงมาหลายรอบแล้วครับอีกทั้งยังพบว่าเสี่ยแป้งนี่เป็นข้อมูลใหม่นะครับ ไปปลูกบ้านไว้บนภูเขาเนี่ยตั้งแต่ปี
อ้าว
65 โน่นครับ
มีบ้าน
ซึ่งถือว่ามีการวางแผนมาอย่างดีด้วย ซึ่งตอนนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ประกาศเน้นย้ำแล้วครับ ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใครก็แล้วแต่นะครับให้การช่วยเหลือเสี่ยแป้งนั้นจะได้รับโทษ ซึ่งที่ผ่านมาคนที่ช่วยเหลือนะครับก็ถูกดำเนินคดีไปมอบตัวกับเจ้าหน้าที่กันทั้งหมดแล้วเพราะฉะนั้นนะครับทุกคน จะต้องไม่ได้ช่วยเสี่ยแป้งรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่นี่นะด้วยความรอบคอบครับเพราะว่าเสี่ยแป้งนั้นมีอาวุธนี่นะครับแล้วก็มีความชำนาญในพื้นที่ไม่ให้เกิดความสูญเสียแต่ประการใดนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอบคอบอย่างดีที่สุด ย้ำนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีการถอนกำลังออกจากเทือกเขาบรรทัดและก็ไม่ถือว่าตำรวจพ่ายแพ้ครับเนี่ยประเด็นสำคัญนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3ช่อง9โมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่าย 3 โมง